แคร์คอร์เนอร์ ร่วมห่วงใยโดย โรงพยาบาลสมิติเวช
คุณผู้ชมคะ นายแพทย์ทรงชัย ชินวัฒนกูลนะคะ คุณหมอเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านระบบหลอดเลือดสมองจะมาคุยกับเรา สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะ เขาบอกว่าโรคหลอดเลือดสมอง ถ้าเรารู้เท่าทันเขาเนี่ย เขาทำอะไรเราไม่ได้ แต่ถ้าเรารู้ช้ากว่าเขาเราแย่นะคะ
ใช่ครับ ก็โรคหลอดเลือดสมองเนี่ยนะครับ เป็นอาการนะครับความผิดปกติของสมองซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากปัญหาของหลอดเลือดเนี่ยเป็นหลัก
ค่ะ
โรคหลอดเลือดสมองเนี่ยจริงๆแล้วมีสาเหตุการเกิดอยู่2ชนิดหลักๆนะครับก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นเนื่องจากการอุดตันของหลอดเลือดเอง
ค่ะ
อีกอันนึงเนี่ยก็คือเป็นปัญหาของหลอดเลือดที่มีการแตกออกนะครับผลของการอุดตันของหลอดเลือดหรือการแตกของหลอดเลือดเนี่ยจะทำให้เนื้อสมองซึ่งถูกเลี้ยงด้วยหลอดเลือดเส้นนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ขาดเลือดแล้วก็ตายไปนะครับเกิดเป็นอาการแสดงความผิดปกติต่างๆตามมาครับ
เอ๊ะคุณหมอคะอย่างนี้เวลาเขาแตกเนี่ย พอเลือดออกจากเส้นเลือดก็จะมาอยู่ในเนื้อสมอง
ครับ ใช่ครับ
อย่างนี้นี่จะเป็นอาการฉับพลันให้เราเห็นเลยไหมคะ
เนื่องจากว่าปัญหาเนี้ยเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะทั้งจากหลอดเลือดแตกก็ดีหรือ
ค่ะ
มีการอุดตันของหลอดเลือดก็ดีเนี่ยนะครับผลของตรงนั้นเนี่ยจะทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงเนื้อสมองเนื้อสมองเราเนี่ยไม่สามารถจะทนต่อการขาดเลือดในเป็นเวลานานๆได้นะครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้เนื้อสมองตายครับแล้วก็แสดงอาการออกมาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการของโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยก็มักจะเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลัน
อืม แล้วเวลาที่เป็น
ครับ
อาการที่ขึ้นมาเนี่ยเขาอันตรายแค่ไหน
อาการที่พบได้บ่อยเนี่ยมักจะเป็นอาการอ่อนแรงนะครับหรือของแขนหรือขาครึ่งซีก
ค่ะ
อาจจะมีอาการชานะครับของร่างกายครึ่งซีกด้วยเหมือนกันมีอาการปากเบี้ยวลิ้นแข็งพูดไม่ชัดนะครับหรือคนไข้บางคนเนี่ยมีการวิงเวียนศีรษะเดินเซ
ค่ะ
บางคนมีการปวดหัวรุนแรงนะครับซึ่งอาการพวกนี้มักจะเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันขึ้นมากระชั้น
แต่ไม่วูบใช่ไหมคะ
วูบเนี่ยเป็นอาการของโรคหลอดเลือดสมองได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าพบได้ไม่บ่อย
ความเครียดล่ะคะ
อือฮึ
หรือตีบไหมคะ
คง ไม่ได้เป็นปัจจัยหลักครับผมปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่ทำให้เส้นเลือดเนี่ยมีปัญหานะครับอันแรกที่สุดเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของอายุนะครับ
ค่ะ
เวลาที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยครับหลอดเลือดของเราก็จะไม่ดีนะครับก็อาจจะมีภาวะ ไขมันนะครับหรือว่าหินปูนเนี่ยเกาะอยู่
อ๋อ
อันที่2เนี่ยก็คือคนไข้ที่มีประวัติเป็น โรคหัวใจ
ค่ะ
ขาดเลือดนะครับหรือว่าเคยมีประวัติเป็นโรคหลอดเลือดสมองมาก่อนนอกจากนั้นเนี่ยภาวะโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูง
ค่ะ
สูบบุหรี่ ปัจจัยพวกนี้ครับจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดมีปัญหากับหลอดเลือดนะครับทำให้หลอดเลือดเนี่ยมีโอกาสตีบได้ง่ายกว่าปกติ
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยคนไข้ที่มีประวัติเป็นโรคหัวใจเต้นผิดปกตินะครับผิดจังหวะ คนไข้เหล่านี้ก็จะมีโอกาสที่จะเกิดลิ่มเลือดขึ้นในห้องหัวใจนะครับแล้วก็วันดีคืนร้ายลิ่มเลือดพวกนี้ลอยขึ้นไปอุดตันหลอดเลือดในสมองได้ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเมื่อเกิดนะคะเราจะมีวิธีในการที่จะดูแลเขาอย่างไร
พอคนไข้มีอาการผิดปกติคงต้องรีบนำคนไข้ส่งโรงพยาบาลเมื่อมาถึงโรงพยาบาลเร็วภายในเวลา 3 ชั่วโมงหลังจากที่เกิดอาการเนี่ยครับเราจะมียาเพื่อไปละลายลิ่มเลือดตรงนั้นซึ่งปัญหาที่สำคัญของ
มักจะช่วยได้ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนไข้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยคนไข้ไม่ได้สังเกตอาการของตัวเอง
ค่ะ
อันที่สองก็คือคิดว่าอาการที่เป็นอยู่เนี่ยเป็นไม่มาก
อืม
ทำให้คนไข้พลาดโอกาสที่จะได้รับยาเพื่อไปละลายลิ่มเลือดตรงนั้นครับ
อืมอันนั้นถือเป็นนาทีทองนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็คือพามาถึงมือแพทย์ให้เร็วที่สุด
ถูกต้องครับ
อีกนิดหนึ่งคุณหมอคะป้องกัน
โดยปกติแล้วโรคหลอดเลือดสมองไม่มีอาการเตือนนะครับเราจะต้องใส่ใจตัวเอง โดยหมั่นเช็คสุขภาพนะครับตรวจหาว่าเราเป็นเบาหวานไหมมีความดันโลหิตสูงหรือเปล่าไขมันในเลือดเป็นยังไงนอกจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีประวัติสูบบุหรี่อยู่คงแนะนำว่าให้งด
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือเลิกได้เลยก็จะดี
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้การตรวจสุขภาพหลอดเลือดนะครับในคนไข้ที่มีปัจจัยเสี่ยงเช่นอายุมากนะครับเคยมีประวัติเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจมาก่อนแล้วก็มีปัจจัยเสี่ยงเช่นเบาหวานความดันรวมถึงไขมันเลือดสูงก็น่าจะตรวจดูว่าหลอดเลือดเราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะหลอดเลือดที่คอที่ขึ้นไปเลี้ยงสมองเนี่ยมีการตีบแคบนี้อยู่หรือเปล่าวิธีการตรวจเนี่ยก็อาจจะตรวจโดยการทำอัลตราซาวด์นะครับหรือการตรวจสแกนหลอดเลือดโดยใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ
อา อ๋อค่ะ
สแกนโดยใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้นายแพทย์ทรงชัยชินวัฒนกูลนะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคหลอดเลือดสมองได้พูดให้เราฟังถึงสิ่งที่เราจะดูแลตัวเองได้แล้วก็พูดถึงวิธีการตรวจนะคะว่าจะมีวิธีในการตรวจสภาพของเส้นเลือดว่าดีหรือไม่
ครับ
ที่น่าเชื่อถือได้
ใช่ครับ
นะคะเป็นการตรวจที่แม่นยำ
ครับ
แล้วก็จะเป็นการตรวจสุขภาพที่ดีมากๆเลยต้องขอบคุณสำหรับความรู้นี้แล้วก็คำแนะนำนะคะเราจะได้นำมาดูแลตัวเองด้วยขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะแล้วอย่าลืมนะคะจริงๆแล้วเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพเดี๋ยวนี้มีมากมายแต่เราก็ต้องเลือกในสื่อในเรื่องราวที่เชื่อถือได้อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเราถึงจะปฏิบัติตัวได้ถูกต้องแล้วก็เหมาะสม วันนี้เนี่ยอยากฝากนิตยสารของคนรักสุขภาพชื่อว่า iGirl ค่ะเป็นการรวบรวมบทความของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในประเทศไทยของเราแล้วก็เป็นบทความที่รวบรวมจากต่างประเทศด้วยคุณผู้ชมสามารถเขียนเข้ามาขอนะคะได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอแล้วเราจะจัดส่งไปให้นะคะเราจะพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้าหนุ่ยจะมีเรื่องราวของการดูแลตัวเราเองดูแลคนรอบข้างแล้วก็สังคมมาฝากกันจนถึง 10 โมงแล้วก็ยังมีเรื่องราวของสายด่วนกรมทางหลวง 1586 นะคะสักครู่เดียวค่ะ
ด้วยรักและห่วงใย